Bike Club ช่องสำหรับคนรักมอเตอร์ไซค์ทุกประเภท วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับมอเตอร์ไซค์ cruiser สไตล์คลาสสิกที่กำลังได้รับความนิยมในตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นคือ Pegasus Fabio 125 รถที่ผสมผสานระหว่างดีไซน์ที่โดดเด่น สมรรถนะที่น่าประทับใจ และราคาที่เข้าถึงได้เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถสำหรับใช้งานในชีวิตประจำวันหรือการเดินทางระยะไกล Pegasus Fabio 125 มาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบ 4 จังหวะสูบเดียวขนาด 125 ซีซีระบายความร้อนด้วยอากาศให้กำลังสูงสุด 10 แรงม้าที่ 8,500 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 8.8 นิวตันเมตรที่ 7,000 รอบต่อนาทีระบบเกียร์แบบ 4 สปีดพร้อมคลัตช์แบบเปียกหลายแผ่นทำให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างราบรื่นและตอบสนองได้ดี ในด้านการออกแบบ Pegasus Fabio 125 มีรูปลักษณ์ที่โดดเด่นด้วยถังน้ำมันทรงหยดน้ำ เบาะนั่งแบบตอนเดียวที่นั่งสบาย และแฮนด์บาร์ที่ให้ท่าทางการขับขี่ที่ผ่อนคลาย เหมาะสำหรับการขับขี่ระยะไกลระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิก และระบบกันสะเทือนหลังแบบสปริงคู่ ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงบนถนนหลากหลายสภาพ ระบบเบรกของ Fabio 125 ประกอบด้วยดิสเบรกหน้าและดรัมเบรกหลัง พร้อมยางแบบมีท่อที่ให้การยึดเกาะถนนได้ดี น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ 110 กิโลกรัมทำให้ควบคุมได้ง่ายและคล่องตัวในการขับขี่ในเมืองหรือการเดินทางระยะไกล ในด้านสมรรถนะ Pegasus Fabio 125 มีอัตราเร่งที่ดีและความเร็วสูงสุดประมาณ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 45 กิโลเมตรต่อลิตรทำให้เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันและเหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน สำหรับราคาของ Pegasus Fabio 125 ในประเทศไทยข้อมูลอย่างเป็นทางการยังไม่มีการประกาศ แต่จากราคาจำหน่ายในประเทศเพื่อนบ้าน เช่นบังกลาเทศซึ่งอยู่ที่ประมาณ 104,000 ตากา หรือประมาณ 39,000 บาทไทยคาดว่าราคาในประเทศไทยจะอยู่ในช่วงใกล้เคียงกัน อย่างไรก็ตามราคาจริงอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับภาษีนำเข้าและค่าใช้จ่ายอื่นๆ bike club ขอแนะนำว่า Pegasus Fabio 125 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่กำลังมองหามอเตอร์ไซค์ cruiser ที่มีดีไซน์คลาสสิก สมรรถนะที่ดีและราคาที่เข้าถึงได้เหมาะสำหรับทั้งผู้ขับขี่มือใหม่และผู้ที่มีประสบการณ์ หากคุณกำลังมองหารถที่ให้ความสบายในการขับขี่และความน่าเชื่อถือในการใช้งาน Fabio 125 คันนี้อาจเป็นคำตอบที่คุณกำลังมองหา หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง bike club ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ